ในก๋านเขียนค่าวของผมนะครับ ผมได้ใจ๊ภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเขียนขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อหื้อได้เข้าถึงสำนวนสำเนียงดั้งเดิมของภาษาล้านนานะครับ แล้วก็เอาไปเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองและตี้สามนะครับ เพื่อคนอื่นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตวยนะครับ ลองมาติดต๋ามดูนะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังเป๋นจะใดนะครับ บุหรี่ควันปิ๊ด มวลมิตรเดียดฉันท์ แสนรำคาญ กำมาอยู่ใก้ กลิ่นเหม็นฉุน ดันดุนต้องไส้ ปอดเป๋นจุดลายเศร้าแต๊ก ถุงลมโป่งป่อง ไอหนองแคกแคก บ่าเฮงหลุบลุ่มทีบี บัวลานสูบไป ไล่หื้อยุงหนี บ่าเดี่ยวมวนลี สูบเตะจุยเฮย สูบเตะจุยเฮย ครับ แล้วก็เอามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ค่าวก็คืออย่างอี้นะครับ ก็คือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนาอย่างตะกี้เนี่ยนะครับ แล้วเขียนประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ ไส้ในนี่เป๋นภาษาล้านนานะครับ แต่หน้าต๋ามันก็คล้ายๆ ภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้คือตั๋วบะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วบอใบไม้นะครับ ตั๋วละนะครับ บ่ใจ้รอเรือนะครับ ตั๋วนี้คือตั๋วคะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วคอคนนะครับ อันนี้ตั๋ววะนะครับ บ่ใจ้ตั๋ววอแหวนนะครับ อันนี้ตั๋วนะนะ บ่ใจ้นอหนูนะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วพอพานนะครับ อันนี้ตั๋วสะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วสอบอฤๅษี ตั๋วมะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วมอม้า แบบเนี้ยนะครับ ถ้าคนตี้เปิ้นบ่ฮู้ เปิ้นมาอ่าน เปิ้นก็นึกว่าภาษาไทยแล้วนะครับ มันก็อ่านไปอ่านไป บางกำมันอาจจะตัดกั๋นได้นะครับ มาสำเนียงเต้ากั๋น แต่บางกำนี่มันบ่ได้ครับ อ่านไปปั๊บแล้วมันสำเนียงมันจะผิดเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้น ภาษาปริวรรตแบบสองนี้นะครับ เอาไว้หื้อสำหรับคนตี้เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามานะครับ อ่านนะครับ ก็จะได้สำเนียงนะครับ คนทั่วไปมาตางเพนะครับ มาตี้บ่ได้เฮียนภาษาล้านนามานะครับ ก็มาอ่านมาศึกษาตางเพดีกว่านะ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามเนี่ยนะครับ อันนี้ยังเป๋นตี้สองอยู่นะครับ แบบตี้สามก็คือต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดเนี่ยครับ สำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ ในข้อตกลงก๋านปริวรรตภาษาล้านนาปี๋ 28 นะครับ อนุมัติหื้อเขียนแบบนี้เป๋นแบบตี้สามได้นะครับ ก็คือก๋านนำเอาภาษาไทยนะครับ ทั้งดุ้นเลยนะครับ ภาษาไทยทั้งดุ้น เอามาเขียนสะกดไปต๋ามสำเนียงกำอู้กำจ๊อยตะกี้นะครับ เสียงออกมาอย่างใดหื้อเขียนไปต๋ามนั้นฮะ เอาภาษาไทยนะครับ จะงามบ่งามบ่เกี่ยวกั๋นแล้วนะครับ ขอหื้อได้เสียงนะครับ เน้นนะครับ เน้นว่าหื้อได้เสียงนะครับ งามบ่งามเนี่ยก็ว่ากั๋นไปนะครับ ถ้ามันได้ก็ได้ ถ้ามันบ่ได้ก็เน้นเสียงไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ภาษาไทยก็ยังมีจุดอ่อนตี้เฮาต้องก๋านยังบ่ได้นะ ตี้จะหื้อมันได้สำเนียงพร้อมนะครับ อยู่สี่ห้าประก๋านนะ ผมจะเล่าหื้อฟังก็คือ ไอ้เสียงตี้เป๋นวรรณยุกต์โทพิเศษนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ในภาษาไทยนั้นเปิ้นมีเอก โท ตรี จัตวานะครับ เปิ้นมีวรรณยุกต์แค่นั้นนะครับ เปิ้นบ่ได้สร้างวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะบ่มีอะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเอาจุดประดับไว้นะครับ เดี๋ยวจะเป๋นอย่างใดก็เดี๋ยวจะเล่าหื้อฟังนะครับ ตั๋วยอยักษ์นะครับ แบบอี้นะครับ ต้องเป๋นข้อยกเว้นนะครับ ยอยักษ์ในภาษาล้านนานั้นมีอยู่สามแบบนะครับ ตี้เขียนในภาษาล้านนานะ คือตั๋วนี้นะครับ ยืมมาเป๋นตั๋วยะนะครับ เพราะฉะนั้นตั๋วนี้มันจะต้องอ่านว่ายุงนะครับ มันเป๋นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป๋นตั๋ว อย นะครับ ถ้าเป๋น อย ก็จะต้องอ่านว่าเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ อยู่ ยา อย่าง อยาก อะหยังหมู่นั้นนะครับ อย่างเงี้ยในทำนองแบบนั้นนะครับ ถ้าเป๋นยอหญิงนะครับ มันพื้นฐานแล้วมาจากตั๋วยะนะครับ มันก็เสียงขึ้นจมูกเหมือนกั๋นนะครับ แต่กำนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็บ่เอาไว้เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ จะเอาไว้ประกอบตังหลัง อย่างเช่น อุญญาณ สัญญาณ สัญญา อย่างหมู่นั้นนะ แบบนั้นนะครับ ก็ออกเสียงไปตางยอยักษ์ไทยเหมือนกั๋นนะฮะ ประก๋านสุดท้ายก็คือเสียง เสียงจัตวานะครับ ในภาษาล้านนานั้นนะ ส่วนใหญ่แล้วนะ ที่เกิดจากสระเสียงยาวเนี่ย มันจะออกลึกและยาวกว่า ต่ำกว่านะครับ อย่างเอี้ย ถ้าเป๋นภาษาไทยก็แสนรำคาญนะ แสนรำคาญ ในกำเมืองภาษาล้านนาแล้วมันแสนนะ มันต่ำไปหน่อยแล้วก็ยาว แสนรำคาญ อย่างเงี้ยนะครับ แต่กรณีนี้ก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังนะครับ ก็คือหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ มันแตกต่างกั๋นนิดหน่อย ก็ถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกั๋นว่า A บวกกับ A ลบเนี่ย มันก็ A เหมือนกั๋นนะฮะ ก็หยวนกั๋นไปได้นะครับ นี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงละเสียงจัตวานี่นะครับ สำหรับเสียงโทพิเศษจะเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวก้อยมาว่ากั๋นนะครับ เริ่มเลยนะครับ บุรีนะครับ ภาษาดั้งเดิมล้านนาเปิ้นบุรีนะครับ บุรีนะครับ บุรีหรือมูลี อย่างเนี้ยนะฮะ ในภาษาดั้งเดิมเปิ้นของล้านนานะ เปิ้นจะมูลีหรือบุรีนะฮะ มันแบบนั้นนะฮะ เปิ้นบ่ใจ้บุรีนะ บุรี ควันนะครับ ควัน ตั๋วคะนะครับ ในภาษาดั้งเดิมมันใจ๊ตั๋วคะนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ในเฮาเป๋นภาษากำอู้แล้วนะครับ ในภาษาไทยแล้วเปิ้นบ่ใจ๊คอคนแล้วครับ เฮาก็เอาคอควาย ควันนะครับ ควันนะครับ อันนี้คือตั๋วปะนะครับ ในภาษาฟังตะกี้แล้วมันออกปิดนะครับ ควนปิดนะครับ มันบ่ใจ้ควนพิษ พิษนี่มันภาษาไทยนะ ควนปิดนะครับ เฮาก็สะกดไปต๋ามนั้นนะครับ ปิด ปิดนะ เอาจ๋นได้นะครับ ปิดนะ อันนี้ควนปิดนะ บุหรี่ควนปิด มวลมิตร มวลมิตรนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นใจ๊ไอ้ตั๋วนะนอหนูเนี่ยนะ สะกดนะครับ มวลนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป๋นภาษากำอู้แล้วครับ เฮาจะหื้อไปสละสลวยเหมือนกับไปตางภาษาไทยหน่อยก็ได้ ตี้มันได้เสียง เอาแค่ได้เสียงนะครับ มวลมิตรนะครับ มิตรเนี่ยว่าภาษาล้านนาเปิ้นมีแค่นี้นะครับ เอาตั๋วตะสะกดมิตรแล้วครับ แต่ถ้าสมมติมันเป๋นภาษาอู้นะครับ อันนี้ภาษาอู้แล้วเนี่ย เอาหื้องามหน่อย อย่างนี้มวลมิตรนี่ก็ได้นะครับ มวลมิตรเดียด เดียด เดียดฉันนะฮะ ฉัน ในภาษาไทยเปิ้น เอาอย่างอี้ก็ได้นะครับ มวลมิตรเดียดฉันนะ หื้อมันงามหน่อยฮะ อันนี้ได้เสียงนะฮะ คือเน้นเสียงนะ เอาเสียงหื้อได้ครับ มวลมิตรเดียดฉัน แสนรำคาญนะครับ รำคาญก็ตั๋วคอควายใส่นะ ปกติเปิ้นจะใจ๊อย่างอี้ก็ได้นะครับ รำคาญนะ เอามันงามหน่อย หื้อมันแสนรำคาญ กำนะครับ อันนี้ตั๋วกำนะครับ กำมาอยู่ใก้นะครับ ได้ฟังเสียงให้ดีนะ ใก้นะครับ บ่ลั่นลิ้นนะครับ ใก้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาอย่างนี้แหละ บ่ลั่นลิ้นเฮา บ่หื้อเปิ้นได้ คืองงนะครับ จะใกล้เหลืออย่างลั่นลิ้น บ่ลั่นลิ้นนะ บ่ลั่นลิ้นนะ บ่ลั่นลิ้นเฮาก็บ่ต้องใส่แล้วครับ ใก้นะครับ ใก้ อันนี้มันใก้ เนี่ยได้มันเป๋นโทพิเศษแล้วครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อฮู้ไว้ว่า อ๋อ นี่คือวรรณยุกต์โทพิเศษนะ ต้องอ่านว่าใก้นะครับ กำมาอยู่ใก้นะครับ กิ๋นนะครับ เนี่ย ภาษาล้านนาบ่ออก เปิ้นเอามาก้ำไว้เฉยนะครับ ตั๋วละลอลิงนะครับ เสียงออกมาว่ากิ๋นนะครับ กิ๋นเหม็นนะครับ เหม็นเนี่ย ภาษาล้านนาเปิ้นบ่ได้ใส่ไม้ซัดหรือไม้ว่าเลข 8 เนี่ยนะครับ เฮาก็ใส่ให้เปิ้นเหียนะครับ อันนี้มันเป๋นกำอู้แล้วมันมีปัญหาแล้วครับ กิ๋นเหม็นฉุน ดันดุน ต๊องนะครับ อันนี้ต๊องนะครับ เอาได้เป๋นต๊อง ต๊องก็คือตั๋ว เอาตั๋วตอเต่ามาใส่นะครับ ก็ตั๋วใส่ไม้ตรีเข้าไปก็ต๊อง อันนี้ต๊องครับ ต๊องไส้ เสียงโทพิเศษนะครับ เอาจุดใส่ครับ อันนี้ได้ละ ไส้นะครับ ดันดุนต๊องไส้ ปอดเป๋นนะครับ เป๋นก็ อันนี้มันเป๋นนะครับ เป๋น เอาต๋ามเสียงฮะ เอาต๋ามเสียงก็เป๋น จุดนะ เสียงเอกนะครับ จุดนะครับ ในภาษาเหนือต้องจุดนะครับ เป๋น ปอดเป๋นจุดลาย เส้า เส้าเสียงโทพิเศษนะครับ ใส่จุดเข้าไปหื้อทุกคนบังคับหื้ออ่านเส้านะครับ บ่ใจ้เศร้านะ เส้าแต๊กนะครับ อันนี้มันแท็กนะครับ เส้าแต๊กนะครับ ได้ละ หันก่อครับ ปอดเป๋นจุดลายเส้าแต๊กนะครับ ถุงลมโป่งปองนะครับ อันนี้ปองนะ ตั๋วปะนะครับ เสียงสามัญ ถุงลมโป่งปอง ไอหน่อง แคกแคก แคกแคกก็เปลี่ยนเป๋นคอควายนะครับ แคก แคกแคก บ่าเฮงนะครับ บ่าเฮง มะเร็งเนี่ย บ่าเล็ง บ่าเฮงนะครับ ใส่แต่คูหื้อหน่อยก็ได้ บ่าเฮง ลูบลุ่ม เสียงโทพิเศษนะครับ TB นะครับ ดั้งเดิมเปิ้นแล้ว ถ้าเฮาจะออกเสียง T เนี่ย มันต้องใจ๊ตั๋วทะนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ แต่สมมุติว่านี่เป๋นภาษากำอู้แล้ว หื้อมันงามๆ หน่อย เอาอย่างอี้ก็ได้นะครับ TB นะครับ TB ก็คือวัณโรคนะครับ วัณโรค TB วัณโรคปอดนะครับ โบราณสูบไปนะครับ ในไปนะครับ ไป ตั๋วปะนะครับ ไล่หื้อ ไล่หื้อ เสียงโทพิเศษนะครับ หื้อยุงนะครับ ตั๋วนี้มาจากตั๋วยะนะครับ ถ้าเป๋นตั๋วยอโดดๆ เนี่ยนะ ถ้าอ่านต๋ามภาษาไทยนะ มันต้องอ่านว่ายุงนะครับ ยุง แต่อันนี้เป๋นข้อยกเว้นนะครับ สำหรับชุดตั๋วยะได้อู้หื้อฟังแล้วตะกี้ว่ามันเป๋นมาจากตั๋วยะนะ ยะนะครับ ในตั๋วนี้นะ ต้องอ่านว่ายุงนะครับ ยุงนะครับ ยุงหนี บ่าเดี่ยวมวนนะครับ มวน มวนลี สูบเต๊ะนะครับ สูบเต๊ะ สูบเต๊ะจุ้ยนะครับ อันนี้ชุยเนี่ยก็จุ้ยนะครับ เอาต๋ามเสียงนะครับ เอาต๋ามเสียง จุ้ย เฮ้ย วรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ ได้แล้ว หันก่อฮะ อันนี้ใผมาจากไหน จากภาคอื่นใด คนไทย ฝรั่งมังค่า หรือจะเป๋นอาเซียนประเทศใดก็ต๋าม มาแล้วหื้ออ่านต๋ามหลักภาษาไทย แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่สี่ห้าประก๋านตี้อู้ไปแล้วว่าจะต้องเน้นว่าจะต้องอ่านโทพิเศษนะ จะต้องแอบอ่านแบบยอยักษ์ล้านนานะ ตั๋วสระเสียงยาวเนี่ยจะต้อง จัตวาเสียงยาวเนี่ยจะต้องอ่านแบบล้านนานะ คือแสนนะครับ ลองมาดูเลยนะครับ บุหรี่ควันปิ๊ด มวลมิตรเดียดฉันท์ แสนรำคาญ กำมาอยู่ใก้ กิ๋นเหม็นฉุน ดันดุนต๊องไส้ ปอดเป๋นจุดลาย เศร้าแต๊ก ถุงลมโป่งป่อง ไอน่องแค็กแค็ก บ่าเฮงลูบลุ่ม ทีบี บัวลานสูบไป ไล่หื้อยุงหนี บ่าเดี่ยวมวลลี สูบเต๊ะจุ๋ยเฮย สูบเต๊ะจุ๋ยเฮย ครับ ก็เป๋นจานี้แลครับ